สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอตัว mio ไฟสองตานะครับ ไฟสองตาแท้นะครับ ตัวนี้รถเดิมๆนะครับ เดิมทุกอย่างครับ เป็นรถผู้หญิงใช้งานนะครับ ภาษีหกหนึ่งต่อได้นะครับ ไม่ขาดเกินครับ ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ ชุดสียังสวยนะครับ ก็มีถลอกบ้างนิดนึงนะครับ นะฮะ โดยรวมยังสวยครับ ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท รวมส่งทั่วประเทศนะครับ ใครสนใจทักมาได้นะครับผม Facebook ออสซิ่งทะลุฟอยนะครับ หรือเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า แปด เก้า สี่ สอง หก นะครับ อ่า ลืมลืมแป๊บนึงเดี๋ยวโทรสตาร์ทให้ดูนะครับ ฟังเสียงเครื่องนะฮะ